เอาเลยครับ เจ้าสัวเจริญเตรียมเงินกว่าหมื่นล้านนะครับ เข้าซื้อโรงแรมกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศไทยครับ จะเป็นยังไงเนี่ยถึงเวลาซื้อแล้วหรือยังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Property Property Expert นะครับ ที่มาพูดคุยถึงเรื่องอสังหาการลงทุนไปด้วยกันครับ ในคลิปนี้จะขอพูดถึงข่าวหนึ่งนะครับที่เฮ้ยค่อนข้างเตะตาผมเหมือนกันนะ นั่นคือการที่เจ้าสัวเจริญนะครับบิ๊กบอสใหญ่ของกลุ่ม เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ Asset World นะฮะทำการเตรียมเงินนะครับจัดตั้งกองทุนหมื่นล้าน เตรียมช้อนซื้อโรงแรมกว่าร้อยแห่งที่หนีแห่ขาย เอ่อ <laughs> จากโควิดครับ หลายคนที่รู้จักเจ้าสัวเจริญอยู่แล้วนะครับท่านก็เป็นเจ้าของเบียร์ช้างนะครับ แล้วก็เจ้าของอสังหามากมายในประเทศไทยนะครับ ได้แก่ Fraser Property Thailand นะครับเอ่อ Golden Land นะฮะเครือ ที ซี ซี นะครับ ซึ่งเป็นนักลงทุนอสังหาชื่อดังของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็มีคติพจน์ประจำใจเลยนะครับว่า เฮ้ย ผมพร้อมจะเป็นน้ำนิ่งนะ แต่เมื่อไหร่ที่เขื่อนแตกหรือเขื่อนมีรอยรั่วเนี่ย ผมพร้อมจะลุยนะครับ แล้วก็เข้าซื้อทุกเมื่อเลยนะครับ หมายความว่าในช่วงปกตินี่นะครับเขาก็จะทำตัวเป็นน้ำนิ่งครับ แล้วก็เฝ้ารอคอยจังหวะเวลานะครับ แต่พอจังหวะเวลามาถึงเขื่อนมีรอยรั่วเมื่อไหร่เนี่ย ก็พร้อมจะทุ่มทุกอย่างนะครับ เพื่อจะพังทลายเขื่อนนั้นไปครับ ในสถานการณ์เกิดวิกฤตหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าสัวเจริญก็เป็นคนหนึ่งที่นำทรัพย์สินเข้าพอร์ตอยู่เสมอนะโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ให้บริษัท Asset World เนี่ยนะครับทำการเข้าซื้อโรงแรมนะครับมูลค่าหลักหมื่นล้านเลยครับ หากไปดูตรงผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ เอ ดับเบิลยู ซี หรือ Asset World เนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งคือ ที ที ซี Group นะครับ International ก็คือเป็นกลุ่มของเจ้าสัวเจริญนั่นเองนะครับ ที ที ซี เนาะสองคือนายเจริญสิริวัณภักดีนะครับ ก็ชัดเจนครับสามคุณหญิงวรรณานะครับก็เป็นภริยาของคุณเจริญนั่นเองครับ ซึ่งสไตล์ของคุณเจริญเนี่ยจะเป็นการถือหุ้นที่ค่อนข้างเป็นขนาดใหญ่มากๆสัดส่วนที่เยอะมากๆนะครับ ทุกหุ้นที่เป็นเขาถือเนี่ยนะครับที่เป็นของเขาเองนะจะถือประมาณนี้หมดเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งกลุ่มอสังหาส่วนใหญ่ในบริษัทนี้นะก็เน้นกลุ่มโรงแรมท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ยก็กระทบอย่างหนักนะครับหดตัวไปกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งกลุ่มโรงแรมของคุณเจริญเนี่ยนะครับก็จับกลุ่มลูกค้าต่างชาติเป็นสัดส่วนใหญ่นะเป็นโรงแรมหรู Marriott อะไรพวกนี้นะครับ chain ใหญ่ๆอะไรต่างๆพวกนี้ก็เน้นจับกลุ่ม high-end นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอตลาดต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวหดตัวกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็เจ็บและได้หดตัวไปเช่นเดียวกันครับ ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะว่าตอนนี้เนี่ยทางตัวบริษัทเองเนี่ยก็เจ็บหนักเหมือนกันไง โอ้โหได้หายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แถมติดติดลบขาดทุนอีกด้วยนะฮะ แล้วจะมาซื้อเก็บเงินมาซื้ออสังหาทั่วอื่นทั่วไปเนี่ยเฮ้ยจะไหวเหรอจะเหมาะเหรอตัวเองแหน่ก็ย่ำแย่ขนาดนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็พูดยากนะครับ เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยทางแสนสิริเองก็ได้เคยออกมาบอกว่ายอมขายขาดทุนถูกไหมเออเพื่อที่จะให้ตัวเองรักษาสภาพคล่องเอาไว้ครับ แต่อีกมุมนึงเนี่ยแสนสิริก็ทำการเข้าซื้ออสังหานะครับหรือซื้อที่ดินตรงสารสินเนาะในราคา all time high ที่ไม่เคยมาก่อนนะครับคำถามคือว่าเอ้าไหนบอกเจ็บปวดไงไหนบอกแบบเออย่ำแย่ไงทำไมต้องแบบมาซื้ออสังหาเพิ่มเข้าพอร์ตด้วยนะครับ ซึ่งนี่มีเหตุผลครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงแย่หรือช่วงดีเนี่ยมันก็สามารถลงทุนหรือซื้อได้หมดเลยนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะช่วงแย่ๆเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ควรซื้อด้วยซ้ำครับลองฟังผมนะครับช่วงที่ดีเนี่ยหมายถึงช่วงที่อสังหาบูมถูกไหมฮะราคาดีถูกไหมฮะซึ่งช่วงนี้เนี่ยคนขาย get ไหมฮะช่วงที่แย่เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ราคาอสังหาเนี่ยค่อนข้างถูกครับเป็นช่วงที่คุณควรซื้อครับหากมองในกลุ่มของคุณเจริญเองเนี่ยตัวโรงแรมเขาเนี่ยกระทบไหมมันต้องกระทบอยู่แล้วครับต่างชาติหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรายได้หายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันกระทบอยู่แล้วฮะแต่ถ้าเขาเนี่ยยังมีเงินสดอยู่ยังพอไหวอยู่เนี่ยนะครับอาจจะได้เห็นอสังหาราคาถูกๆที่เทขายเทกระจาดลดราคากันอย่างหนักหน่วงเนี่ยเขามีโอกาสเขาเข้าไปช้อนเห็นภาพไหมครับซึ่งโดยเฉพาะนะครับเป็นอสังหาที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือว่าเมืองท่องเที่ยวเช่นพัทยาหัวหินกระบี่ภูเก็ตเชียงใหม่สมุยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณเจริญเองก็มองนะว่าเฮ้ยจะใช้เนี่ยเข้าไปเข้าซื้อเหมือนกันครับโดยเฉพาะภูเก็ตเนี่ยนะครับผมคุยกับพี่ท่านหนึ่งมาเขาบอกภูเก็ตเนี่ยเจ็บหนักๆเลยครับซึ่งทำไมฮะเพราะภูเก็ตเนี่ยอยู่ได้ด้วยเงินของชาวต่างชาตินะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวไงก็พักโรงแรมเป็นส่วนใหญ่แต่พอวันนี้ภูเก็ตเนี่ยคนไทยจะ ขับรถไปเที่ยวก็ไกลนิดนึงนะถ้าเป็นพัทยายังพอได้นะแบบเราขับรถไปหน่อยถูกไหมครับแต่ภูเก็ตบางครั้งต้องนั่งเครื่องบินไปเนี่ยทำให้เออความต้องการในการคนมาพักเนี่ยเหินกระทบหนักเหมือนกันครับซึ่งคุณเจริญเองเนี่ยเวลาที่เขาซื้ออสังหามาเขาไม่ได้บริหารโดยใช้ ของตัวเองนะครับเขาจะไปเอา chain ข้างนอกมาเช่น Marriott นะครับ Hilton นะครับหรือว่าโรงแรมดังๆเนี่ยอย่าง Banyan Tree เนี่ยเป็น chain ใหญ่ๆที่แบบบริหารดีๆมีแบรนด์อยู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับมาบริหารในเครืออสังหาของเขาครับซึ่งข้อดีก็คือว่าไอ้ chain พวกนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้เยอะกว่าครับหนึ่งคือเพิ่มมูลค่าของอสังหานั้นๆครับสองคือเพิ่มมูลค่าค่าเช่านะครับหากมองอีกมุมหมายความว่าตอนนี้เนี่ยจริงอยู่นะครับอสังหาเนี่ยราคาถูกลงครับแต่อสังหาก็คืออสังหาครับมันเป็นที่อยู่อาศัยมันจับต้องได้มันคือที่ดินนะครับสุดท้ายแล้วก็มีอยู่เท่านี้ฮะหากเรามองย้อนไปปี สี่สิบ ที่เกิดวิกฤต bubble ของฟองสบู่อสังหาเนี่ยมันก็ลงมาอย่างหนักหน่วงลงมาเยอะมากถูกไหมครับแต่ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นแซงจุดเดิมไปอย่างเยอะอยู่ดีครับดังนั้นหากจะมองจริงๆเนี่ยโควิดอาจจะเป็นปัจจัยชั่วคราวซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นคือชั่วคราวถูกไหมมันคงไม่อยู่ไปทั้งชีวิตของพวกเราหรอกนะครับดังนั้นเนี่ยพอมันกลับคืนมาอาจจะมีวัคซีนหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นกลายเป็นโรคประจำถิ่นหรืออาจแบบไม่ได้น่ากลัวอย่างเดิมแล้วเริ่มเปิดประเทศเปิดโลกเปิดเมืองแล้วเนี่ยก็ทำให้รายได้ที่เขาเคยชะงักไปเนี่ยกลับคืนมาได้นะครับความจริงผมเชื่อเรื่องนี้เนี่ยทุกคนก็รู้แหละต่อให้เป็นเจ้าของโรงแรมที่ทำการขายโรงแรมให้คุณเจริญเองผมเชื่อว่าเขาก็รู้ครับแต่ว่าด้วยสภาพคล่องเนี่ยหรือว่าเงินสดเนี่ยไม่ไหวครับบางคนต้องจ่ายหนี้โรงแรมต้องยังต้องมีหนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายพนักงานและเขาอยู่ในสภาวะที่แบบขาดรายได้แบบเป็นปีอย่างเงี้ยไม่ไหวครับตอนนี้เขาต้องยอมนะครับยอมขายที่ราคา discount หรือมีส่วนลดมากๆให้กับกลุ่มคุณเจริญครับซึ่งเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเขาเอาเปรียบกันก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเงินนะถูกไหมฮะถ้าคุณร้อนเงินเนี่ยอสังหาถ้าคุณร้อนเงินเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็ต้องขายถูกครับแต่ถ้าคุณไม่ร้อนเงินเมื่อไหร่ต่อให้คุณรายได้หายไปก็ตามนะเหมือนคุณเจริญน่ะถามจริงๆเขาไม่กระทบเหรอกระทบเยอะนะครับหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ถ้าเขาไม่ร้อนเงินเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเทขายอสังหาของเขาในราคาถูกพอเห็นภาพไหมครับ แต่กลับครับค่ายอื่นที่แบบเงินน้อยกว่าเนี่ยนะครับเงินหมุนไม่พอเนี่ยก็ต้องเทขายของเขาในราคาที่ถูกนะครับแต่พอกลับมาปุ๊บเนี่ยอสังหากลับมาโรงแรมกลับมาท่องเที่ยวกลับมาปุ๊บมันก็กลับมามีรายได้ได้เหมือนเดิมอยู่ดีและผมเชื่อว่าภูเก็ตก็เป็นเมืองที่เป็น destination หลักๆของประเทศไทยเช่นเดียวกันครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพนะครับว่า ทุกวิกฤตก็มีโอกาสอยู่นั่นแหละนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณเจริญเองกลุ่มโรงแรมของเขาเองจะไม่ถูกวิกฤตนะครับเขาก็วิกฤตหนักมากเหมือนกันครับแต่วิกฤตหนักเนี่ยถ้าคุณมีสภาพคล่องอยู่คุณไม่ร้อนเงินเนี่ยต่อให้ดูภาพรวมอาจจะแย่ก็จริงแต่ว่าอสังหาถ้าคุณไม่ขายคุณก็ไม่ขาดทุนนะครับอารมณ์เหมือนหุ้นเลยถูกไหมแต่กลับกันนะครับถ้าคุณยังมีเงินสดยังมีความสามารถที่อยากจะเข้าไปซื้อช้อนซื้ออสังหาราคาถูกได้อยู่เนี่ยเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นโอกาสเช่นเดียวกันครับและโดยสไตล์ของคุณเจริญเนี่ยเป็นน้ำนิ่งถูกไหมแต่เพื่อโอกาสมาเนี่ยพร้อมจะลุยเททะลักไปเข้าช้อนซื้อเพื่อทำกำไรได้เลยครับซึ่งเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าสำหรับคุณแล้วคุณคิดว่าอสังหาเนี่ยเออถึงจุดต่ำสุดหรือยังครับอันนี้ก็คงมีคนบอกยากนะแต่ถ้าคุณเจริญเนี่ยผมก็เห็นว่า เขาคิดว่ามันน่าจะถึงจุดที่ต่ำระดับหนึ่งที่เขารับได้แล้วนะครับซึ่งการช้อนซื้อโรงแรมตามต่างจังหวัดเช่นภูเก็ตเนี่ยไม่ใช่แค่คุณเจริญหรอกนะครับผมได้ยินมาว่าจริงก็มีทุนจีนทุนจากต่างประเทศเข้าช้อนซื้อเหมือนกันเพราะเขายังมั่นใจในศักยภาพของประเทศไทยอยู่ซึ่งผมก็เห็นว่าอย่างนั้นเช่นเรื่องของการจัดการโควิดที่ยอดเยี่ยมนะครับอาหารไทยก็ระดับโลกถูกไหมครับที่ท่องเที่ยวสระว่ายน้ำหรือทะเลของของไทยเนี่ยก็โอ้อลังการงานสร้างอยู่แล้วดังนั้นหากเปิดเมืองกลับมาเนี่ยถ้าคุณได้สินค้าอสังหาราคาถูกเนี่ยอาจจะสามารถทำกำไรกลับคืนมี capital gain ราคาขึ้นได้อย่างเยอะเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยคุณเจริญเนี่ยชอบบริหารผ่าน chain โรงแรมใหญ่ๆของโลกอย่างเช่น Marriott เองก็ตามซึ่งส่วนใหญ่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นของ Marriott นะครับน่าจะชอบส่วนตัวด้วยนะฮะซึ่ง chain นี้ทำให้อสังหาเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นนะครับลองนึกภาพนะโรงแรมโรงแรมนะครับแปะโลโก้ Marriott เข้าไปเนี่ยนะครับราคาเพิ่มเลยนะครับเพิ่มทั้งราคาที่ดินเพิ่มทั้งราคาค่าเช่าในแต่ละเดือนครับนี่คือมุมมองในการลงทุนเนาะฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนเนี่ยที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Poppers Property Expert ด้วยนะครับจะมาเล่าเรื่องอสังหาดีๆแบบนี้ทุกอาทิตย์นะฮะถ้าใครรอไม่ไหวเนี่ยฟังไลฟ์กันด้วยนะครับอยู่ในเฟซบุ๊กกันนะครับถ้าสนใจสัมมนานะครับมีสัมมนาอยู่นะครับดูได้ใน Facebook Kim Property Live ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ